ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นเจ้าตัวอัลเลนนะครับ ก็เป็นตัวละครที่ผมชอบตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็ ดูจากการเล่นนะครับ เล่นอีกตาเดียวเนี่ยก็จะขึ้นโลตันแล้วนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาสอนเล่นอัลเลนนะครับ ก็คือ จะมาอธิบายรายละเอียด skill เจ้าตัวอัลเลนนะครับ แล้วก็ rune item พลังแฝงในปัจจุบันที่ผมใช้อยู่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู rune item พลังแฝงกันก่อนเลยนะครับโอเคนะครับ นี่ก็จะเป็น item ปัจจุบันที่ผมใช้อยู่สำหรับเจ้าตัวอัลเลนนะครับ ก็ผมจะใช้หลักๆเนี่ยก็จะเป็น เซตนี้เลยนะครับ ก็แทบจะใช้ได้ทุกเกมเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่คิดว่าแบบ มันจะแบบ damage ค่อนข้างแรงนะครับ แต่ว่า มันจะตายง่ายมากๆนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากมีอึดนิดหนึ่งนะครับ ผมก็จะแนะนำให้ใช้เป็นเซตลด cooldown นะครับ ผมจะเรียกว่าเซตลด cooldown นะครับ ก็คือจะเป็น ออกThe Aegis มานะครับ มาแทนสำหรับเคียวนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เท่าที่ใช้มาเนี่ยก็จะมี เท่านี้นะครับ ผมก็ใช้แค่2เซต item นะครับ ก็อันหลักๆเนี่ยก็คืออันเมื่อกี้นั่นเองนะครับ สำหรับ item เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ต่อไปเราไปดูที่ rune กันก่อนเลยดีกว่านะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน หน้า rune กันแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมจะตั้งชื่อ rune ไว้ว่า Rampage นะครับ เนื่องจากว่าผมใช้ Rampage เนี่ย 10 เม็ดเลยนะครับ บางคนอาจจะคิดว่า Rampage 10 เม็ดนะครับ มันจะเกิดช้านะครับ ใช่ครับ สำหรับ rune Rampage 10 เม็ดเนี่ยมันจะเกิดค่อนข้างช้านะครับ แต่ผมเน้นเล่น late game นะครับ ก็เลยจะใช้ Rampage นะครับ ส่วนใหญ่มันจะมี 3 rune หลักๆ ที่เขาใช้กันนะครับ นั่นก็คือแต่ผมเซตไว้ 2 อันนะ นี่ก็คือ Rage นะครับ Rage 10 เม็ดนะครับ อันข้างหลังเนี่ยจะเป็น Spirit กับ Dragon Claw ทั้ง 2 rune เลยนะครับ ส่วน rune ที่ 3 เนี่ยก็จะเป็น Rampage บวก Rage นะครับ แล้วแต่คนว่าอยากจะใส่เท่าไหร่นะครับสำหรับผมเนี่ยผมจะใช้ Rampage นั่นเองนะครับ คู่กับเซต item ที่มันมีเคียวเมื่อกี้นะครับสำหรับเคียวเนี่ยที่ผมใช้เคียวนะครับ ก็เป็นเพราะว่ามันสามารถ รำได้ต่อเนื่องนั่นเองนะครับสำหรับ skill หนึ่งสมมุติว่าเราต้องตายนะครับหรือเกาะเกิดนะครับ สมมุติเราตายไปตอนเรารำ skill หนึ่งก็จะไม่ต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรากลับไปที่ rune ก่อนเลยดีกว่านะครับ ก็ Rampage เนี่ยก็จะมีความแรง critical นะครับ ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่า late game เนี่ยจะแรงมากๆเลยนะครับ ต่อไปไปดูที่พลังแฝงกันก่อนเลยนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่พลังแฝงของเจ้าตัวอัลเลนกันแล้วนะครับ ก็สายนี้นะครับเป็นสายสีแดงนะครับ ปกติเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยก็เป็น Shadow Blade นะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยสร้างความเสียหายได้แรงแล้วก็ทำให้เราโจมตีต่อไปแล้วก็ได้โบนัสความเสียหายนั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Deadly Call นะครับ ก็ทำให้เราแรงขึ้นนั่นเองนะครับ ก็อันนี้ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าเจ้าตัวอัลเลนเนี่ยก็ใช้ได้แค่พลังแฝงเดียวนะครับ หรือจะใช้อันอื่นก็ได้นะ ถ้าจะเป็นอันอื่นเนี่ยผมจะแนะนำเป็นสายสีเขียวนะครับ ก็จะเป็นเดี๋ยวมันจะเป็นของแท้งนะครับ ซึ่งผมไม่ใช้อยู่แล้วนะครับ อันที่สองเนี่ยแนะนำเป็นอันนี้นะครับ หรือว่าใครที่จะใช้เซตลด cooldown นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับว่าเซตลด cooldown เนี่ยจะมี item อะไรบ้างนะครับ ก็เราก็จะใช้เป็นแบบอันนี้นะครับ แล้วก็ใส่อันนี้เป็นฮิวนั่นเองนะครับ แล้วเราก็จะเลือกมาเป็นอันนี้ แล้วก็เอาลด cooldown ก็จะใช้หลักๆประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ได้ใช้อันนั้นนะครับ ผมเล่นเซต burst นะครับ ก็แบบนี้ก็ damage ล้วนเลยนะครับ ก็เป็นใช้ขีเวทนะครับ เพราะเจ้าตัวอัลเลนเนี่ยมันก็มีขีเวทด้วยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราเข้าจะผมจะเข้าไปในทดสอบฮีโร่ให้ดูนะครับว่าเจ้าตัวอัลเลนเนี่ยมันมี skill เป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้คือผมก็หยิบอัลเลนมานะครับสำหรับ skill เนี่ยนะครับ ก็แน่นอนครับว่าใช้ได้แค่ 3 อันนะครับ หรือใครจะใช้ Dash ก็ได้นะครับ ส่วนผมเนี่ยจะใช้ Flicker นะครับ ถ้าเล่นเป็น roam ผมจะแนะนำ Sprint นะครับสำหรับอัลเลนนะครับ ก็อย่างที่บอกไปเลยนะครับเซต item rune ทุกอย่างของผมเนี่ยเป็นปกติที่ผมใช้ตลอดนะ skill ที่ผมแนะนำให้อัพมากที่สุดนั่นก็คือ skill 2นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดูนะครับว่า skill 2มันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ skill 2เนี่ยก็ถ้าเรา มันจะเป็นการล็อกขานะครับ สมมุติเราพุ่งโดนนะครับ ก็จะมี damage เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ แต่จะทำให้ศัตรูเนี่ยหยุดเดินนะครับ หรือว่าเป็นการล็อกขาแต่สามารถโจมตีแต่จะอยู่กับที่นะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ ก็อัลเลนเลเวล1นะครับ ผมก็จะเปิด bot มาเลยนะครับ เขาก็อัลเลนเนี่ยก็เข้ามาตีผมนะครับ โอ้ ผมลืมเปิดอมตะนะครับขอโทษที โอเคนะครับ ตอนนี้อัลเลนเขาก็เดินมาแล้วนะ ผมก็จะล็อกขาแบบนี้นะครับ มันก็จะเดินไม่ได้แล้วนะครับ ก็จะติดอยู่กับที่นะครับ จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมปิดเอานะครับ ถ้าเราล็อกโดนเนี่ย มันก็จะเดินไม่ได้นั่นเองนะครับ ส่วน skill หนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่มี stack ก็จะปาดขึ้นไปทีเดียว ก็จะเป็นการสร้างความเสียหายนะครับ ผมขอเรียกว่า Starburst Stream แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเป็น Starburst Stream ในเรื่อง Sword Art Online นั่นเองนะครับ ก็ถ้าเราเป็น4 stack เนี่ยจะเหมือน3 stack นะครับ คือเราจะสามารถฟันได้นะครับ อันนี้คือ1 stack จะปาดไป3ครั้งนะครับ พอเรามา2 stack ก็จะปาดไปประมาณนั้นนะครับ พอเป็น3 stack หรือ4 stack เนี่ยก็จะเป็นล้างสถานะด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ combo ที่ผมแนะนำให้ใช้เวลาเราจะจ่าย damage ให้สุดๆนะครับ สมมุติว่าผมเนี่ยฟันเจ้าอัลเลนไปประมาณนี้นะครับ แล้วก็ flicker ได้นะครับ เพื่อที่เราจะสามารถจ่าย damage ได้สุดๆนะครับ ก็นี่แหละครับเป็นเหตุผลที่ผมใช้ flicker นะครับ ส่วน ulti เนี่ยก็เรียกง่ายๆว่าสิงร่างศัตรูนั่นเองนะครับ ยิ่งศัตรูมีเลือดเยอะนะครับ เราก็ยิ่งได้เกราะเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดอมตะของเจ้าตัวบอทนะครับ นี่ครับเราก็จะได้โล่มา ซึ่งบอทตอนนี้เนี่ยเลือดมันน้อยมากๆ เราก็เลยได้เกราะน้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับยูของเจ้าอัลเลน แต่ว่าอันนี้นะครับ ถ้าเราไปขี่เพื่อนเนี่ย เพื่อนก็จะวิ่งไวขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราขี่ศัตรูทำให้ศัตรู slow นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าบอทมันจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยครับบอทจะ slow นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วน combo นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ combo คร่าวๆของอัลเลนนะครับ เดี๋ยวเราเอาของมาก่อนนะครับ บอทก็ให้ของเท่ากันนะครับ ผมก็จะปั๊มเลเวลให้บอทไปนะครับ แล้วก็ผมจะบอกอย่างหนึ่งนะครับว่าบอทอัลเลนเนี่ยน่าจะเป็นบอทที่เล่นได้เก่งที่สุดแล้วนะครับ ในบอททุกๆตัวนะครับ เพราะว่าบอทอัลเลนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันทำความเข้าใจกับ skill อะไรมาหรือเปล่านะครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยนะครับ มันจะรู้ skill รู้อะไรหมดเลยนะครับ อย่างนี้นะครับผมลืมบอก trick นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go,
ก็ เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูว่าผมจะปิด cooldown อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด bot นะครับ เดี๋ยวเรารอ bot มี ulti มาก่อนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ bot ก็น่าจะมี ulti แล้วครับ อย่างนี้นะครับ เราก็สามารถขี่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น มาลอต เออร์เล่า หรือทุกๆตัวนะครับ ที่ สมมุติว่า อันเลนมันขี่เรา เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูเมื่อกี้นะครับ มันจะมี target อยู่นะครับ ให้เราเล็งเจ้า ulti อันเลนไปที่ target นะครับ มันก็จะเข้าไปสิงร่างกลางอากาศ ไม่ว่าจะเป็นซาต้าก็สามารถทำได้นะครับ และนี่ก็คือ trick สำหรับอันเลนที่ ค่อนข้างที่จะมีคนรู้เยอะนะครับ แต่ว่าเผื่อใครไม่รู้ผมก็จะอธิบาย นะครับ ก็สาเหตุที่อันเลนไม่ต้องออกจากเกาะนะครับ เนื่องจาก passive อันเลนนะครับ มันจะมี stack นะครับ ยิ่งเราตีนะครับ เราก็จะได้เจาะเกราะขึ้นมา ซึ่งมัน เยอะมากๆนะครับ ก็ เพียงพอที่เราไม่ต้องออกมุรามาสะหรือว่า Broken Spear อะไรเลยนะครับ ก็สำหรับอันเลนนะครับ ผมจะ สอนวิธีรับมือกับฟลอเรนติโนแล้วกัน โอเคนะครับ นี้ bot ฟอร์เรนเนี่ยก็เดินมา แล้วนะครับ ก็ เวลาฟอร์เรนเขาลำนะครับ ช่วงต้นเกมนะ เดี๋ยวผม reset level ก่อนนะ ก็คือช่วงต้นเกมนะครับ เราควรจะมี ของดังนี้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับ ก็จะเป็น 3 ชิ้นนะครับ ก็จะมีรองเท้ากัน CC แล้วก็ จะมีเป็นดาบคินะครับ แล้วก็จะเป็นตัดเลือดนั่นเองนะครับ ส่วนใครที่คิดว่าออกตัดเลือดมา มันจะมี damage สู้อเลนหรอ ก็ผมตอบให้ตรงนี้นะครับว่ามีเลยนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะออกเป็น กรงเล็บก่อนก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมออกเป็นตัดเลือดก่อนนะครับ มันสู้ง่ายกว่านะครับ สมมติว่าเราเปิดฟอร์เรนมานะครับ นี่นะครับ เราเข้าไปล็อกขาเขาเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ เราต้องล็อกขานะครับ สมมุติว่าเดี๋ยวผมเปิดอมตะนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะอธิบายได้ถูกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราก็อัปเกรดเลเวลมาให้มันตันกันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมปิดฟอร์เรนก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็อัปเกรดเลเวลมา จนตันทั้ง2ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เปิดอมตะ ผมก็จะเปิด AI นะครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมปิด AI ก่อนนะครับ เราจะเห็นดอกไม้อย่างนี้นะครับ สมมติว่าเขาเริ่มเก็บ ดอกที่อยู่ข้างหลังนะครับ เราพยายามเดาว่าเขาจะไปเก็บดอกไหน แล้วก็พุ่งล็อกขาไปก่อนเลยนะครับ แบบนี้นะครับ บอทมันก็จะเดินมาอย่างนี้ เราก็ให้เราล็อกขานะครับ พยายามล็อกขาให้โดน2รอบนะครับ ยิ่งเราล็อกขาโดน2รอบ เรายิ่งมีโอกาสชนะนะครับ หรือเราสามารถเปิดด้วยอันติก็ได้นะครับ แต่ การชนะเนี่ยก็ถ้าเราพลาดเราก็แพ้นะครับ ถึงจะเป็น late game ก็ตามนะ แต่ว่า เนี่ยนะครับ เราพยายามล็อกขาฟอร์เรนให้โดนนะครับ ก็สมมุติว่าผมจะสาธิตการเปิดด้วย ulti นะ เดี๋ยวผมเอาโกให้ทั้งสองฝ่ายตันเลยนะครับ ปิดอมันตะด้วยนะครับ ผมจะเปิดบอทนะครับ อย่างนี้เราก็ ulti ไปเลยนะครับ เราก็ล็อกขาไปเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ เขาก็จะตายโดยง่าย ๆเลยนะครับ เกิดมาอย่างนี้ก็ล็อกขาแล้วก็ฟันฟันฟันไปเลยนะครับ นี่ก็คือเทคนิคการที่ทำให้ฟอร์เรนเนี่ยไม่ได้ลำเลยนะครับ ก็สำหรับ trick อัลเลนในวันนี้ก็ จะมีประมาณเท่านี้นะครับ